อืม
ไม่ใช่เจ้าของช่อง
น่า เดี๋ยวพอมาพอสวนนะ นี่เจ้าของสวน อันนี้เป็นห้องพี่พริกกะเหรี่ยงครับพริกกะเหรี่ยงพอจากเม็ดนี้ครับเนี่ย
ทำเองทำเอง โอ้สูง
อันนี้กล้วยหอมครับ ผมมาจากใต้แล้วนี่ อันนี้ กล้วยไม้ ช้างแดง มาจากใต้เหมือนกัน ชุมพรนะ อันนี้ ต้นทุเรียนครับหมอนทองเนี่ย อันนี้ผมเพาะจาก อะไรวะ ต้นถอนนะครับเนี่ย
อะไรวะ
สั่งต้นถอนมายี่สิบห้าบาท แล้วก็มาเลี้ยงเอาเพาะเอาครับเนี่ยดีกว่าไปซื้อสองสามร้อยนั่นเนี่ย เพาะมันก็ไม่ตายนะก็รอดของมันเนี่ย อันนี้ต้นมังคุดครับ ก้ามังคุด ชำไว้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดู เพาะเห็ด ไม่ใช่เพาะเห็ดนะเพาะผัก นี่แน่ อันนี้ต้นออน ทานตะวันนะ
อืม มะม่วงมีลูก
ไหน นี่อ่ะ อันนี้เป็นห้องมะม่วงมันสารยาปลูกมากี่ปี จะสี่ปีแล้วมั้งนี่ยังไม่ดอกไม่มีลูกเลย ใบยังงามอ่ะไม่มีลูก อันนี้ก็ผักสลัด โผล่มาสัก กี่ต้นเนี่ย ตั้งสิบต้นนี่แหละ นี่ สักเจ็ดสองสามวันก็ได้พัดแล้วเนี่ย ต้นอ่อนทานตะวัน หอยดิ
โดนแบนแน่ เฮ้ย น้ำล้น อืมนี่ปลามันกระโดดออก
อันนี้ก็ ต้นแตงกวาครับเพราะ
เอาน้ำออก
กำลังสวยกำลังงอก
ใจมันก็ออกมาเลย
อืมออกมาแล้วมั้ง
อืมไม่ตายนะ
มันเหลือเยอะอยู่นะ นี่ก็ต้นตะลิงปิง อันนี้ก็ ต้นพริกกะเหรี่ยงนี่ อย่างงามเนี่ย นี่ สวนข้างบ้านน้อยๆ สองเมตร นี่ นี่
น้ำเนี่ย
อันนี้ก็พวกน้ำมัก มักเองนะนี่ อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ สองขวดซื้อ นอกนั้นทำเอง ปลอดสารปลอดสาร
ใครจะมาดูตอน
คนติดตามสองคนรู้ หายมุมคนนะ ต้องขยันถ่ายขยันอัพ น้อง น้อง สวัสดีหน่อยแล้ว เอา
เนี่ย สวัสดี
ไหน
สวัสดี
มานี่มานี่เอามานี่ ดิ่งมานี่ดินี่ มานี่ นี่ มานี่เรา มานี่ ไม่ให้ความร่วมมือเลยวะ ก็ไม่มีอะไรครับไปเท่านี้ก่อนเจอคลิปหน้ากันใหม่ ว่างๆจากกักตัว